วันนี้นะครับก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าว่าพ่อว่าแม่ยังพอทน แต่ว่าเมียที่เคารพคบกันไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย หลายคนนะครับ ถ้ามาว่าตัวเองเนี่ยยังพอทนนะ แต่ถ้าว่าเมียเนี่ย ว่าเมียที่เคารพเนี่ยคบกันไม่ได้ แต่ถ้าว่าแม่ยายเนี่ยโหเลิกคบเลยนะฮะ มีเรื่องครับ เป็นเรื่องจริงที่พี่บัญชานะครับ พี่บัญชา พี่ชายที่เคารพรักที่สุดในโลกเล่าให้ฟังว่า แกเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องคำสั่งแม่ยายครับ เรื่องมีอยู่ว่าตอนที่แกเป็นอสอยู่อะครับ แล้วก็แต่งงานกับแฟนแก พอแต่งงานไปได้ได้สักพักอะครับ แฟนแกก็ท้อง พอท้องเสร็จก็ประมาณสักแปดเดือนนะครับ แปดเดือน เก้าเดือน แฟนก็คลอด คลอดลูก แล้วก็ลูกก็ได้เป็นลูกผู้ชายครับ โอ้ยดีใจกันทั้ง ดีใจทั้งบ้านเลย แกก็ดีใจ แกก็อยากได้ลูกผู้ชาย แฟนแกก็ดีใจที่ได้ลูกผู้ชายครับ แม่ยายก็ดีใจ พ่อตาก็ดีใจ ดีใจกันทั้งบ้านเลย ที่ว่าได้ลูกผู้ชาย พอดีใจเกิดอะไรขึ้นครับ ก็แกก็มาหลังจากที่แฟนแกคลอดลูกเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็มาอยู่ไฟ ภาษาแถวบ้านผมนะครับ อยู่ไฟที่บ้านก็หมายความว่าก็จะมีการเขาเรียกว่ามีกองไฟครับ แล้วก็ผู้หญิงก็จะนั่งใกล้ๆกองไฟเหมือนกับว่าทำให้มดลูกมันเข้าอู่หรืออะไรประมาณนี้แหละ แล้วบ้านแกก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับ เป็นบ้านไม้ บ้านไม้สองชั้น แล้วก็แฟนแกก็อยู่ด้านบน เมียแกนะครับ อยู่ด้านบนกับแม่ยาย แม่ยายก็มาสอนเทรนการเลี้ยงลูก เพราะว่าเพิ่งลูกคนแรกเนี่ย ผู้หญิงก็จะเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก แม่ยายก็เลยมาสอนมานอนด้วย ทีนี้นะครับเพื่อนหลังจากทราบข่าวว่าพี่บัญชาเนี่ย ไอชาเนี่ย ได้ได้ลูกผู้ชายก็ดีใจครับ ก็บางคนก็หิ้วหิ้วไก่มาครับ มาทำต้มไก่กิน บางคนก็หิ้วหมูมา มาลาบหมูกิน แล้วก็พร้อมด้วยเหล้าขาวครับ สี่สิบดีกรีก็นั่งกินอยู่ สี่ห้า คนเพื่อนอสเพื่อนแถวบ้านนะครับ มานั่งกินอยู่ใต้ถุนบ้าน ทีนี้ แม่ยายนะครับ ก็สอนวิธีการให้นมลูก แล้วปรากฏว่า ผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆครับ น้ำนมมันคัดนะครับ น้ำนมมัน มันแบบไม่ค่อยออกอะ หัวนมอะครับ <chuckles> มัน มันคัดอะครับ มันไม่ออกอะ มันบีบยังไงอะครับ มันก็ไม่ออก แล้วก็ให้ลูกอะครับ ให้ลูกกินนม ลูกก็กินไม่ได้ครับ ลูกก็กินนมไม่ได้ พอลูกกินนมไม่ได้นะครับ ปรากฏว่า มันเด็กอะครับ เวลาเอานมเข้าปากมันก็ดูดไม่ได้ มันไม่มีแรงที่จะดูดอะไรประมาณนี้แหละ แม่ยายก็กลัวว่าหลานจะอดนม พอเด็กมัน เด็กอะครับ มันไม่ได้กินนมอะ มันก็ร้องแว่แว่แว่ ร้องไห้ออกมาอะไรประมาณนี้แหละ แกทนไม่ได้ครับ ที่ว่าหลานนี่อดนม แกก็เลย เอ่อ ถ้าแกจะดูดนมลูกสาวมันก็ยังไงอยู่ อะไรประมาณนี้ แกก็นึกแหละ โอ้ไอ้ช้าไอ้ลูกเขยมันอยู่ใต้ถุนนี่ว่ะ แกก็เรียกลูกเขยเลย ไอ้ชา ไอ้ชา เรียกแบบ เอ่อ เดินลงมาที่ว่าเป็นบันไดอย่างงี้ใช่ไหมครับ หันหน้ามาก็เรียก ไอ้ชา ไอ้ชา เป็นหยังละอีแม่ มีหยังอีแม่ เป็นลาวข้างเนาะ มึงขึ้นมาพี่ โอ้ย ข่อยกำลังกินเหล้าม่วนๆเนี่ย เจ้าสิให้ข่อยขึ้นไปเฮ็ดหยัง เมียมึงอะนมคัด ลูกมึงอะบ่มีนมกิน มันบ่มีแฮงดูดนม <laughs> มึงอะมาดูดนมให้มันแน่ <laughs> มึงอะมาดูดนมอะ มาดูดนมเมียมึงนะ อะไรเงี้ยนะ แค่พูดแค่นั้นเอง เอ่อ เพื่อน เพื่อนหัวเราะฮากันตึมเลย ไอ้ชา มึงรีบไปเลย มึงรีบไปเลย รีบไป เดี๋ยวลูกมึงอดตายนะ ว่างั้น แกก็หน้าแดงเลยครับ หน้าแดงรีบขึ้นบนบ้านนะครับ เพื่อที่จะไป เอ่อ แกดูดนมนะ ดูดนมเพื่อที่จะให้น้ำนมมันออกมาครับ เพราะใหม่ๆ <chuckles> มัน มันคัด แกบอกว่า อายก็อายอะไรประมาณนี้ ทีนี้แกก็บอก แม่ ลงไปด้านล่างก่อน เดี๋ยวค่อยดูดสักพักก่อนเด้อ เจ้าค่อยขึ้นมา <chuckles> เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะครับ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า สอนให้รู้ว่านะครับ ถ้ายังไง ถ้าเราคำสั่งแม่ยายเนี่ย ไม่สามารถที่จะขัดได้เลยนะครับ จะบอกให้ สวัสดีครับ